คุณผู้ชมเตือนเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยขับรถอย่าขับเร็วอย่าพยายามแซงนะคะอันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นครูสอนขี่ม้าซึ่งขับรถเร็วค่ะจะแซงมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหน้าแต่ที่สุดแล้วไปชนกับรถเก็บขยะ
นั่นสิครับ อื้อฮือ
บาดเจ็บกันไป3รายดูคลิปเหตุการณ์นี้กันค่ะ ชนแรงมากนะคะสงสารพ้นักงานรถเก็บขยะกระโดดลงมาเลยอะค่ะคือเจ็บเป็นวงจรปิดที่บ้านพักหลังหนึ่งบนถนนทรงธรรมเห็นไหมคะเกรียงโครมเลยแหละที่สมุทรปราการรถเก๋งสีขาวเป็นรถของคุณพานุวิทย์อายุ
โอ ใช่เจ็บกันไปหมดเลยอะ
24 ปีเป็นครูสอนขี่ม้าชนอย่างจังกับรถเก็บขยะของเทศบาลเมืองพระประแดงเหตุการณ์เกิดช่วงเช้าเมื่อวานนี้จังหวะนั้นก็คือขับมาตามถนนนะคะจะกลับบ้านพักแกบอกว่าจะแซงมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าแต่รถเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถเก็บขยะ
ครับ อืม
นี่และอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าพนักงานที่อยู่บนรถเก็บขยะเนี่ยกระโดดลงมานะคะบาดเจ็บไป2คนคุณสาธิตเจ็บหน้าอกคุณภัทรพลปากแตกส่วนคนขับรถเองคันสีขาวก็เจ็บเหมือนกันนะคุณพานุวิทย์เนี่ยขาสองข้างมีแผลฉีกขาดก็ต้องปฐมพยาบาลแล้วก็พาลงจากรถทุลักทุเลนี่ค่ะ
ครับ นี่ครับ
แกก็เจ็บเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนนะคะคือชนแรงจริงอ่ะ
ครับ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก็คือเห็นแหละว่าแซงแล้วไปชนกับรถขยะพนักงานเก็บขยะก็กระโดดลงจากรถแล้วตรงนี้สะท้อนจากชาวบ้านมาว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากชาวบ้านมักจะพูดกันว่าจุดนี้เป็นจุดนัดพบของรถที่เกิดอุบัติเหตุกันเลยค่ะ
เออ
รถเก๋ง
รถเก๋งคันนี้แซงขึ้นมา
ครับผมแซงขึ้นมาแล้วเขาก็วิ่งแล้วก็เข้าไปกดกับ รถขยะเลยชนกับรถขยะแล้วก็ พนักงานตกจากรถลงมาหมดเลย
พนักงานรถขยะ
ครับผมตกลงมาหมดเลยแล้วก็เสียงดังบุ้ม ก็เลยวิ่งออกมาดู
ตอนแรกเขาก็วิ่งเล่นของเขาอยู่นะช่วงระยะโรงเรียนไอ้วายเนี่ย พักเดียวเอาแล้วแวบเข้าไปหาผมนู่นน่ะ ผมจะทำไงผมก็ต้องเบรกอะเบรกเขาก็ใส่เลย เต็มเลย นี่ไอ้นี่ติดล้อ
อุบัติเหตุเกิดบ่อยเพราะอาจจะเป็นถนนที่แซงได้ใช่ไหมคะก็มักจะแซงกันแล้วก็ไปเฉี่ยวชนกันอ่ะทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาแล้วนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม
หลังจากหายดีตำรวจก็จะเรียกสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไปค่ะ
ครับผมนะครับ